สวัสดีค่ะ ได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบห้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ มีข่าวดีมาฝากสาวๆ ที่ใส่ใจการดูแลผิวพรรณกับผิวสวยกระจ่างใส สามารถเป็นจริงได้ด้วยอาหารค่ะ ไปติดตามกันในช่วงข่าวดีมีให้ดูกับสถาบัน superb เพื่อการดูแลสุขภาพกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผ่านพ้นปีใหม่มาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนคงได้หยุดช่วงปีใหม่ในการที่จะไปพักชาร์จแบตให้กับตัวคุณเองนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะลุยงานกันแล้วใช่ไหมครับ
แต่ก่อนจะลุยงานนะคะ พี่เบิ้ลว่านะคะ เราควรที่จะไปฟื้นฟูสภาพผิวหลังจากที่ได้ตะเวนท้าแดดท้าลมกันมาเยอะแล้ว จะทำยังไงที่จะทำให้มีผิวขาวใสกลับมาเหมือนเดิม เคยได้ยินมาเกี่ยวกับสารกลูตาไทโอนนะคะ ไม่ทราบว่าอันนี้ช่วยผิวขาวได้จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ถ้ากินเสริมเนี่ยกลูตาไทโอนเนี่ยจากการศึกษาวิจัยพบว่ามันดูดซึมได้น้อยมาก ฉะนั้นแล้วเนี่ยกินเนี่ยจะไม่ได้ผลนะครับสำหรับการฉีดนะครับได้ผลก็จริงนะครับแต่ว่าปัจจุบันบ้านเรานะครับอย.ก็ยังไม่อนุญาตให้ใช้นะครับเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
มีสารอาหารจากธรรมชาติตัวไหนบ้างที่ช่วยให้ผิวขาวได้จริงนะคะอาจารย์
ปัจจุบันก็มีการศึกษาวิจัยอยู่หลายตัวนะครับโดยเฉพาะวิตามินซีนะครับที่พบมากในผักผลไม้ต่างๆนะครับโดยเฉพาะในพวกอะเซราเชอรี่นะครับมันก็จะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีก็ปรับให้ผิวกระจ่างใสได้นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า lcysteine จะช่วยในการที่จะสร้างกลูตาไทโอนตามธรรมชาติเลยของร่างกายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะรับประทานเสริมร่วมกับพวกซีลีเนียมนะครับแล้วก็กรดอัลฟาลิโปอิกนะครับอันนี้เมื่อจะเสริมฤทธิ์กันในการที่จะสร้างกลูตาไทโอนแล้วก็จะปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสตามธรรมชาติครับ
เคยได้ยินสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ แล้วก็เปลือกสนด้วยนะคะตัวนี้ช่วยยังไงอะคะอาจารย์
ครับผม สำหรับสารสองตัวนี้มันจะช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีนะครับก็จะทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอีกสองตัวนะครับก็คือสารสกัดจากชาเขียวนะครับแล้วก็สารสกัดจากทับทิมนะครับสองตัวนี้เนี่ยมีการศึกษาวิจัยพบว่าช่วยชะลอวัยป้องกันริ้วรอยได้อีกด้วยครับ อย่าลืมนะครับหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายโดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายครับ
เพียงเท่านี้คุณก็จะมีสุขภาพผิวที่ดีตลอดไปได้นะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Hotline Thailand ย้อนหลังได้นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook slash Hotline Thailand หรือว่าทาง YouTube ก็ได้เช่นกันค่ะ และทั้งหมดนั่นก็คือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าและผลิตภัณฑ์ superb ที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง